สวัสดีครับ มาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ช่างไม่เคยบอก วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนมักจะมองข้าม นั่นก็คือทำไมต้องใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์สูตรอ่อน หลายคนอาจคิดว่าทำไมต้องใช้สูตรอ่อนด้วยล่ะ ฟังให้จบนะครับ หัวพิมพ์ของเราก็เหมือนกับเครื่องมือมีค่า ที่ต้องการการดูแลอย่างพิถีพิถัน น้ำยาสูตรอ่อนเปรียบเสมือนยาบำรุงผิวหน้า เบาๆ นุ่มๆ ไม่รุนแรง ช่วยฟื้นฟูและป้องกันความเสียหาย ถ้าใช้น้ำยาสูตรเข้มตลอดเวลา มันเหมือนเอากระดาษทรายถูหน้าทุกวัน การสึกหรอย่อมเกิดขึ้นแน่นอน การใช้น้ำยาสูตรอ่อนจะช่วยยืดอายุการใช้งานของหัวพิมพ์ ป้องกันการอุดตัน รักษาคุณภาพการพิมพ์ ประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว เชื่อผมเถอะครับ การดูแลเล็กน้อยทุกวันดีกว่าการซ่อมแซมครั้งใหญ่สักครั้ง สุดท้ายนี้จำไว้นะครับ หัวพิมพ์คือหัวใจของงานพิมพ์ ดี ที เอฟ เราต้องดูแลมันอย่างดีที่สุด หากเพื่อนๆมีเทคนิคดีๆ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องพิมพ์เล็ก ดี ที เอฟ แอล หนึ่งพันแปดร้อย แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ โพสต์ปัญหาที่กลุ่ม หรือฝากคำถามไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ผมยินดีแบ่งปันกับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
BKstock เราอยู่เคียงข้างเป็นคุณภาพไม่เน้นแข่งขัน เพื่อนแท้ที่ให้เธอได้สัมผัสสินค้าดีๆ ที่ผ่านการทดสอบมา สี่ปีที่ยาวนานแต่เรายังยืนหยัดให้เพื่อนมั่นใจไม่มีวันผิดหวัง ไม่ใช่แค่ขายแต่ให้เธอได้ใช้ คุณภาพเต็มเปี่ยมให้ทุกคนได้สัมผัส No คุณภาพเต็มเปี่ยมให้ทุกคนได้สัมผัส